ซาซาสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม เอ่อ ไฟธาตุ obby ธาตุไฟธาตุน้ำ obby วิธีเล่นก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวได้ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวได้ อย่างเช่นแบบนี้เราก็แค่จะเดินแบบนี้หรือเปล่า หรือว่า ไอตัวนี้ หรือว่าจะเป็นไอตัวนี้ก็ได้ นี่จะเป็นธาตุน้ำก็ได้ เพราะว่าเดินสบาย พอถึงธาตุก็เปลี่ยนอ้าวตุยเยยอยากเล่น เอ๊ะเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าง่ายกว่าเนาะ โอเคเราจะแบบอันนี้เลย ฮะ ฮะ โอเคไม่เป็นไร นี่ก็คือห้ามโดน สีแดงนะครับเท่าถ้าโดนสีสีแดงเท่ากับตาย ง่ายๆผ่านไปได้แล้วทุกคน อืมเสียง <gasps> เกือบตก แบบนี้ ถ้าไม่ได้แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดู เนี่ยสีเปลี่ยนได้ปั๊บ อันนี้เป็น obby ปกตินะครับผู้ผู้ชม ตก ตกอีกแล้ว เฮ้ยเอาสีขาวอันนี้ดีกว่ามันมองง่ายนะครับทุกคนมันอันนี้มันมองง่ายแต่สีแดงมันมองยากฮึบ ฮึบ ฮึบมีมีหนึ่งร้อยด่านเหรอโอ้มีหนึ่งร้อย stage เล่น ยาวๆชิวๆไปเลยครับท่าน ผู้ชมทุกท่าน ไป อืม ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเออ อืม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 หอ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนไม่ได้แล้วว่าทุกคน ช่างมัน ช่างมัน เออ ซัดโซ ทำไมผมเป็นตัวผู้หญิง ช่างมันหรอกช่างมัน เออ เออ หน้าฟัด เกือบ ช้อปปี้ ลาซาดา อีกาโมกะนาอีกาโมสนา อึบ อึบ เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ ว้าย เย้ เอ็มทำไมเดินเข้า F I A M I I I A ฟุบฟับฟิบฟับฟุบฟุบฟับฟุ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 บฟับ ฮ่า โคตรยากเลยด่านนี้นะทุกคนโคตรยากเลยโคตรยากเลย แอะ โอเคเรามาปิดคลิปกันเลยเออวันนี้เรามาปิดคลิปครับไป
ก็มันไป